สวัสดีครับ วันนี้อยู่แปลง 167 ตารางวานะครับ ก็มาช่วงหมอกลงนะครับ ตอนนี้ก็ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ พามาดูบรรยากาศครับว่าช่วงที่หมอกลงนะครับ จะเป็นประมาณไหนเนาะตอนนี้ก็หมอกก็เริ่มมาแล้ว หมอกนี่จะค่อยๆเคลื่อนตัวมาทางด้านของวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ตอนนี้ก็ปกคลุมพื้นที่ไปแล้ว บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ขาวไปหมดแล้ว รอบข้างนี่มองไม่เห็นอะไรเลยติดถนนคอนกรีตเลยนะครับ แปลงนี้ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้เลยครับ ได้สัมผัสหมอก หน้าฝนนี่จะเป็นที่สุดแล้วฮะเขาค้อหน้าฝน จะได้เจอหมอกทุกวันนะครับ ที่ฝนตก หมอกจะมาแบบนี้ครับ แปลงนี้ก็อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้ตลาด มีเพื่อนบ้านครับ
กดติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดที่ดินเขาค้อแปลงสวยๆ